เฉพาะไวโอลินอะสี่สิบชิ้น
เห็นไหมฮะ ท่านฟังเวลาเจนภพเปิดเพลงนี้เลยครับโอ้โหฟังแล้วมันขนลุกคือดนตรีมันยิ่งใหญ่ เฉพาะไวโอลินนี่สี่สิบชิ้น ยังไม่นับดนตรีเครื่องประกอบจังหวะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเยอะแยะ แต่ถ้าให้ผมขนทั้งหมดมาบนเวทีเนี่ย ก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ เพลงที่ผมขอโทษจริงๆครับ นักดนตรีลูกๆหลานๆผมแต่ละคนเนี่ยเขาพยายามครับ แกะแผ่นเสียงแล้วพยายามทำให้ คล้ายมากที่สุดเท่าที่คนแปดคนเก้าคนจะทำได้ ท่านได้โปรดหลับตานึกว่าข้างหลังมีดนตรีเล่นอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับ จริงๆมาเล่นกันอยู่แค่นี้แหละครับเนี่ยเนี่ยเจ็ดแปดคนนี่แหละ แล้วเพลงนี้พี่เรียมบอกว่าหน้าเวทีไม่ได้ร้องถ้าร้องก็เป็นดนตรีใหม่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นซาวใหม่
ค่ะ
ทำให้มันง่ายๆแต่วันนี้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์เพื่อเราจะได้จารึกไว้ในแผ่นดิน แกะต้นฉบับออเคสตรา แล้วมาเล่นแค่ดนตรีแปดเก้าชิ้น ได้โปรดให้กำลังใจทั้งนักดนตรีและพี่เรียมนะครับ นี่คือเพลง
ขอบพระคุณค่ะ
เพลงไตเติ้ลหนัง เพลงไตเติ้ลหรือเพลงนำภาพยนตร์เพลงแรกในชีวิตของเรียมดาราน้อย พี่เรียมนี้นอกจากจะเป็นราชินีเพลงแห่งภาคตะวันออกเธอยังเป็นราชินีเพลงประกอบภาพยนตร์นะครับ โดยเฉพาะเพลงไตเติ้ลหนัง ในจำนวนนักร้องหญิงทั้งหมดที่เป็นคนลูกทุ่งพี่เรียมได้รับโอกาสให้ร้องเพลงไตเติ้ลหนังมากที่สุดนับกันไม่ถ้วนเลย แต่เพลงแรกที่ทำให้เธอโด่งดังในวงการเพลงหนัง คือเพลงนี้ครับ งานเพลงของบรมครูไพบูลย์บุตรขัน แววเสียงซึง